ครับ สวัสดีครับ อิทธิพร มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็วันนี้นำมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมมารีวิวให้ชมนะครับ ควานช้างหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ความยาวอยู่ที่ สิบห้า นิ้วครึ่ง เฉพาะใบเขา เก้า นิ้วครึ่งนะครับ เป็นมีดยุคต้นๆหลวงพ่อเดิมอายุก็กว่า หนึ่งร้อย ปีได้แล้ว เป็นด้ามไม้ฝักไม้ เก่าแก่เข้มขลังสวยงามมาก เป็นมีดควานช้างที่ขนาดกำลังดีนะครับ กั่นเขาก็เป็นเหล็กดำผสมกับเงิน หวายไปรัดมาไว้ให้ใหม่นะครับ ของเดิมชำรุดไปแล้ว รัดโดยช่างแถบพยุหะ แล้วก็ฝักเขาเนี่ยจะมีรอยจาน ด้วยลายมือหลวงพ่อเดิมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝักสวยมาก เป็นฝักเก่าฝักเดิม แค่ฝักไม้ก็คุ้มแล้วนะครับ สำหรับมีดเล่มนี้ รอยจานสวยมากเลย เดี๋ยวมาชมความงามด้านในกันนะครับ ด้านในนี้ก็เป็นใบมีดขนาด เก้า นิ้วครึ่ง ลวดลายลายนี้คือลายกนกดอกไม้ สวยงามมาก เป็นลายที่ไม่ค่อยพบเจอนะครับรอยต่อของมีดก็สวยงาม เก่าแก่เข้มขลังมาก ใบมีดสวย เหล็กสวยมากครับมีดเล่มนี้ มีดหลวงพ่อเดิมพุทธคุณดีเข้มขลังทุกเล่มนะครับ เป็นมีดพุทธคุณครอบจักรวาล ใครได้ครอบครองไปชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ พุทธคุณดี เป็นสุดยอดของมีดหมอเครื่องรางไทย คนที่จะมีมีดหมอหลวงพ่อเดิมไว้ในครอบครองได้ ไม่ใช่ว่าจะแค่มีเงินนะครับ แต่ต้องมีวาสนาที่ดีด้วย หากไม่งั้นแล้วก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะได้มีดหมอของหลวงพ่อเดิมไปไว้ในครอบครอง แล้วก็ด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้ราคาไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ราคายังพอจับต้องได้ ก็ถ้าอยากได้พุทธคุณดีๆ อยากได้มีดหมอหลวงพ่อเดิมสวยๆสักเล่มหนึ่งก็โทรติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับ รับประกันให้เลยว่าเป็นมีดแท้มีดสวย ทันยุคทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกแน่นอน สวยมากเลย มีดควานช้างเนี่ยส่วนใหญ่ที่ลูกค้าผมเขาเช่าบูชาไปเขาก็จะเอาไปไว้ในห้องทำงาน เอาไปไว้ในบนหิ้งพระนะครับ ก็จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีต่างๆให้ออกไปจากครอบครัวให้ออกไปจากที่ทำงานได้นะครับ ธุรกิจการงานก็จะเจริญรุ่งเรือง มีความสุขสมบูรณ์สุขนะครับ คนในบ้านก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันอัคคีภัยนะครับ ป้องกันขโมยขโจรนะ ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับมีดหมอและวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสีแคว ฉายานี้ไม่ได้มากันง่ายๆนะครับ แสดงว่าต้องมีปาฏิหาริย์เยอะมากเลยถึงได้รับฉายานี้ขึ้นเข้ามา ถึงมีฉายานี้นะครับสำหรับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากอยากทราบราคาหรืออยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามมาที่รายละเอียดที่ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ